เฮ้ย เฮ้ย มันมาไอ้เหี้ย ถ้าเราใส่ rune spirit เราจะดีกว่าไหม เฮ้ยวงเล็กถึงอยู่นะเนี่ยสามสิบ เราได้สามสิบสปิริต แบบ no corrupt โอ้ my god ไอ้เชี่ย เรื่องจริงหรือจ้อจี้ โอ้โหเอเค แบบไม่คอรับ แบบไม่ไม่เอาอะไรเลยสิบสองดีวายมาดิไอ้เหี้ยเจอกู มึง คือ คือไม่เปิดอะร้อยสิบดีวายอะไอ้เหี้ย คนมันจะเอาสปิริตไปทำอะไรกันนักหนาวะ โอ้ my god ไอ้หมอนี่ ถัดไปเพื่อนถูกใจเลยอย่างนี้ ขอหมด เหมาเลย เนี่ยหมดแล้วว่ะตังหมด ยังไงดีตังหมด จำนำยังไงล่ะ จำนำเลยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้เลย
Yes? I'll fill that in as soon as I can.
ซื้อมาร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยเราขาดทุน แปะดีกว่า
What's new?
Hmm, I guess it's worth that.
Spending like a wastrel again, I see.
มา ความชิบหายได้มาเยือนคุณแล้ว หน้าที่แห่งนี้ เตาพร้อม เฮ้ยมันไม่แพงจริงๆว่ะ มาทุกคน มาโซยกันดีกว่าอย่างนี้ ตัวละกูสามร้อยดีวาย ลุยเปี้ยงอย่าไปดู เปี้ยง มา ขอแค่ติดสปิริตอันเดียวอ่ะ ขอมีสปิริตอันเดียว แตก แตก เพี้ย ไม่ โอ้ล่ะล่า ด้วย ด้วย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  วู้ฮู้ แปดเลือดสองอิน โอ้ย ได้ตังค์เว้ยพี่น้องครับ สามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ยี่สิบ สองร้อยหกสิบดีวายอันนี้คือการลงทุนชุดแรก อย่าอย่าเพิ่งดู ลุย มาลุ้นกัน เอ็กต้าไฟโคเลซิสอันนี้น่าจะเจ๊ง ที่สอง อีกไนท์เจ๊ง อินมานาไม่แน่ใจอาจจะมีตังนะอาจจะมีตังอันนี้ สเต็งไม่น่าถึงนะเนี่ย โคแต่ เจนสี่เปอร์เซ็นต์ เลือดโคลิซิส จ้า รวย ฮ่าฮ่า โอ้โห
Yes? I'll do what I can to serve you.
ขอ ป่าที่หกร้อยสามสิบนะครับ อ่ะชุดนี้ก็ต่อได้อีก เลือดโคลิซิสสิบห้า อินเคออส สิบสี่ มานา มานายี่สิบเลยเหรอวะ ราคาแม่งโคตรแกว่งอะ แต่รอชุดใหม่ดีกว่า นี่ราคาไม่แน่ใจ อันเนี้ยมันควรจะแพงดิ ถูกไหม อินมานา แต่แต่คนเขาน่าจะไม่เล่น stack mana ตรงนี้กันนะ ไปโดดต่อพวกเรา อ๋อ เดี๋ยวทำชุดนี้เสร็จเราไปทำ sapphire ต่อ ซึ่งผมผมขาย sapphire ออกไปร้อยสิบแต่ว่าอันนั้นมันเดือดอยู่อ่ะ มัน ที่แดมคิเลตแล้วก็ Energy Shield อ่ะ บวกกับวงใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่วงเล็กนะ มีร้านขายแบบเบิ่มๆเลยวะ จริงๆจริงๆอ่ะ ไอเนี่ยแม่งก็ทำขายได้นะ เดี๋ยวผมทำขายแม่งดีกว่า ไอโถเนี่ย ลิลิกเนี่ย ไม่ยากด้วยครับ relic อ่ะ ว่าอันแพงมัน ขอดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูราคา relic อันแพง เดี๋ยวขออีกแถว
I'll do you proud.
It has been so long.
สุดท้าย ไม่ควรไม่ควรทำอย่างนี้นะ ควรรอมันลงไปถึงไปไปอยู่ที่สิบสอง
All the best.
ดี วาย นะครับ เพราะเราจะซื้อเยอะ เราซื้อที่เราเราหวดทีละยี่สิบอะ ยี่สิบ ต่างกันสอง ดี วาย ก็สี่สิบ ดี วาย สี่สิบ ดี วาย มันคือเกือบสามชิ้น เกือบได้หวดใหม่อีกรอบแล้วอะ อ่ะลุ้นต่อ แทมแทมแทมเอ็กต้าไฟเอ็กต้าโค โอเค เซ็งบวกดีซิต อ่ะอ่ะอ่ะสปิริตอิน <laughs> I got the money bro เด็กเหรอ เด็กไม่น่าแพง ปีใหม่ อินโครีซิต ฟีดไลนิ่งรีซิต โอเค เดี๋ยวเราเอานี้ไปขายก่อน สามร้อยห้าสิบห้า ถ้าสี่ล่ะ สี่ก็สามห้าห้าเหรอ สามสามห้า เอาลงให้มันเป็นสี่มันจะได้ขายง่ายๆ โอเค สามสามห้า อันนี้โลให้ติดสิบสอง อุ้ย อุ้ย คุณพี่ เอาสุดไปเลยครับ เม็ดนี้ สิบสอง สาม ไอ้ยา เก้าร้อยสี่สิบ โอ้ my god เรารวยเละ
Yes?
เรารวย
I'll do what I can to sell it for you.
มา ถ้าไอ้ Darkness มันแพง ถ้าของในไอ้นี้มันแพงใช่ไหม เราจะไป craft เราจะไป craft ของไว้ใช้ลงกัน relic เรามีสาม mod Defense Movement แล้วก็ อ่า Trap Reduce <coughs> Damage เพราะฉะนั้นลุยพวกเรา Earn Earn Relic แบบไหนก็ได้ไปซื้อมา เอ้ย เอ้ย เอ่อ เลเวลแปดสิบเอ็ด นี่โอเค มา แล้ว ลองดู
Check back soon. Oh, it's you.
ทำเหมือนเดิมครับ หลักสูตรเดิม
Let's see if there are any takers.
หน้าขาว อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าหน้าขาวสิบสี่เนี่ย ผมว่าเราเล่นได้ ไม่เจ็บ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะเจ็บตัวมาก โอเค ชุดแรก Quantity Relic Honor ยี่สิบห้า เท่าไหร่ ห้า ดี วาย อันนี้ขายได้แล้ว
Have an order? Is that a good price for that? I have no idea.
<laughs> ต่อ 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 มันต้องมีคนหาอันที่มันแพงๆอ่ะ มันมี มันมีคนที่แบบว่า คนที่อยู่ระดับ ไม่ ไม่ได้แบบวิ่งเป็นมืออาชีพอ่ะ มัน มันต้องหามอดที่มันไม่ได้แรงมากเว้ย เชื่อผม Honor Restore ไม่เอาละ Honor Restore ไม่เอา Honor Restore ไม่เอา Maximum Honor ปากกา Essential ไม่เอา สองอันนี้ สอง ดี วาย ไม่เอา เล่นของแพงไปเลย Maximum Life เหรอ Maximum Life เหรอ อ่ะไม่แปลกแปลก โอเค ลิลิก แม่งเอ้ย อืม ไม่ได้อยากได้ Honor Restore อะ Maximum Honor เหรอ ไม่เอา ขอสปีด โอ้ย เพื่อน เออ นี่แหละ เปี้ยง โอ้โห แย่จัด อ่า <coughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ย relic เนี่ย ไม่ง่ายนะเนี่ย อ่า quantity key เหรอ ไม่เอา ไม่เอา key ดอท <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย อยู่ใน suffix ไม่เอา movement speed มาแล้ว โอ้โห drop เพิ่ม Honor resist อะ ดี วาย โอเค come on เรารู้นายทำได้ maximum honor maximum honor อืม fuck fuck off มันต้องมีสิวะนี่แหละ มา ยี่สิบ ดี วาย จ้ะ แต่เราจะเอาสุดกว่านั้น เราจะเอาแม่งเต็มเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่า เท่าไหร่นะ นี้ ยี่สิบเจ็ด มันเต็มคือสามสิบอะ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด โอเค ราคานี้น่าจะได้ ประมาณ ยี่สิบแปด ดี วาย นะครับ ยี่สิบแปด ดี วาย อ่า เดี๋ยวนะ กับอันเก่าเราอยู่ในไหนวะ อ่าเดี๋ยวนะ ลิลิกอ๋อใน ยี่สิบแปด บาย เอาขายยี่สิบเจ็ดแล้ว กัน
I'll do what I can to sell it.
เอามาลุยกันต่อพวกเรา เดี๋ยวทำซิลก่อน สกาดรอป quantity relic อ้าว ง่ายนี่ อันนี้ อันนี้ง่ายนี่ โธ่ เนี่ยของง่ายๆแบบเนี้ยเพื่อน ไม่มีอะไรยากเลย เอาแบบง่ายๆ ชิวๆ เพลินๆ เนี่ย ง่ายๆ ชิวๆ เพลินๆ แบบเนี้ย อยู่กันยาวๆเลยเพื่อนเอ้ย Honor Restore ไม่เอา เลือดไม่เอา อีแดมไม่เอา Honor Restore ไม่เอา อ่ะ อันนี้ อันนี้เริ่มยากละ Slow Potency สกาดรอป เลือดไม่เอา Honor Restore ไม่เอา E ไม่เอา Honor Restore อีก โอ้โห อันที่ อันที่ดื้อมันก็ดื้อจริงๆอะวะ โอ้โห อันที่ดื้อมันก็ดื้อจริงๆอะวะ โอเค เดี๋ยวขอสองอันนี้ก่อน อันนี้มันต้องเท่าไหร่ มันแถบเนี่ยรู้สึกว่าต้องสิบนะ รู้สึก ลบสิบ อ้าว ถูกแล้วว่าแท็บ อ่า โอเค งั้นเราขายสี่นี่แหละ
What's new?
อ๋อนึกว่าแท็บจะแพงซะอีกนะ
Is that a good price for that? I have
แสดงว่าที่แพงคือวิ่งสินะ โอเค อันนี้ยี่สิบหกจากสามสิบ อ้าว อย่างนี้ก็รวยอะดิ สี่สิบ
Can I help? Is that a good price for that? I have no idea.
เขาเรียกมันว่าการลงทุน ไปต่อ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ห้า ดี วาย การพนันขันต่อนะ ระวังนะ ไปแปลละ เจเชอร์ เนี่ย มันเริ่มเล่นเราอีกแล้ว นี่เราเคลือบไฟแล้วมันควรจะขึ้น เอ้ย นี่ไง อ๋อ โอเค เราต้อง เราต้องใช้เคลือบไฟจากไอ้นี้แทนว่ะ มันถึงจะขึ้นเยอะ ก็ต้องกดมากกว่าเดิมหน่อยนึง คือเสร็จ สปีด เฮ้ยเฮ้ย มันมา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมา What the fuck ไม่ได้ ไอ้สัส ศรัทธา อยู่เหนือความตาย เออ